สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องของตอปออีกแล้วนะคะ ที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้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 นะคะ เหมือนจะเยอะแต่ก็มีแค่2กระป๋องนะคะ <laughs> ก็นะทุกคนเราจะมาทำรีวิวมาม่าเกาหลีนะคะ ของประเทศมาเลเซียนะคะ น้องคือมาม่าเกาหลีตัวนี้นะคะ ทุกคน Ghost Pepper นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปกินนะคะ ทุกคน เราอยากรู้นะคะว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปทำกินกันเลยดีกว่าทุกคนไปเลย มาแล้วนะคะทุกคนตอไปลวกเส้นมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคือเส้นแบบดำมาเชียวนะคะ แล้วก็กลิ่นคือแบบว่า กลิ่นดีนะทุกคนก็คือมาม่าแหละเนาะก็คือมาม่าแหละแต่ว่า signature นะคะ signature สิ signature ของมันคือน่าจะเป็นที่ซอสนะคะทุกคนแต่ว่าขอลองกินมาม่าเปล่าๆก่อนนะ ดีไม่มีรสชาติ <laughs> ไม่มีรสชาติ นี่นะคะทุกคนเป็นซอสที่เขาบอกว่า เผ็ด1 ล้าน เราจะดูกันว่าเผ็ด1 ล้านจริงไหม นี่นะคะทุกคนได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะรับรู้ว่ามันเผ็ดจริงหรือว่าหลอกนะคะทุกคนไปเลยจ้า นี่นะคะทุกคนของจริงมันอยู่ตรงนี้ค่ะมันอยู่ตรงนี้ค่ะแดงแบบว่า เฮีย แบบ โอ้ยทุกคนแดงแบบ เอาเถอะ เอาเพื่อคลิปค่ะทุกคนเราอยากรู้ว่ามันจะเผ็ดสู้ซ่าขนาดไหนคะคำแรกไป ไปค่ะ ไปค่ะทุกคน ก็ไม่เผ็ด เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน อีกคำหนึ่งไหม ไปค่ะเพื่อคลิป นะคะทุกคน อย่าทำตามนะ แบบว่า ยอมแล้วค่ะ ให้ดูนะ ให้ดูนะ ก็แบบว่า ให้ดูนะ อย่าทำตามเด้อ บอกตรง พูดตรงนี้เลย อย่าทำตาม ธาตุไฟร้อนแรง ร้อนแรง ร้อนแรงมากทุกคนแบบ ไม่ไหวจะฝืนจริงนะคะ มันแบบตุยเย่ไปแล้วทุกคน ร่างตัวบอเหมือนหลุดออกจากโลกไปแล้วอะเพื่อ มันเผ็ดอะแบบยิ่งหยุดกินมันยิ่งเผ็ด แต่เบอร์คลิปเนี่ย 2-3 คำอะไรเงี้ยได้ แต่ถ้าเรื่อยๆอะ ไม่ไหวอะแบบ ไม่ได้จริงต้องไปแบบไปหาไดฟูกุมากินแล้วทุกคน แล้วก็มาม่าเผ็ดอันเนี้ยทุกคนตอบอกแบบว่าไม่ไหวจริงๆอะดูเนี่ยของตอบอกมันเหลืออยู่เลยนะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ ถึงต้องยัดไดฟูกุเลยนะคะทุกคน แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอทำคลิปอันนี้ด้วยเลยแล้วกันนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเผ็ดเท่ามาม่าไหมนะคะ ทุกคน กินในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ สั่งมาจากใน Shopee นะคะ จำไม่ได้เหมือนกันว่าราคากี่บาทนะคะ เป็นเลผีนะคะ ทุกคน ยี่ห้อเดียวกันเลยปะเออ น่าจะยี่ห้อเดียวกันอะใช่แหละ ก็ใช่อะ เออแต่อยากรู้ว่ามันจะเผ็ดเหมือนกันไหมนะคะ สีน้องเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ กินเลยนะ บ๊ายบายนี่คืออะไรคำแรก ไม่ค่ะ ไม่เผ็ดเลย ไม่รู้สึกเท่ามาม่านี้เลยทุกคน อันนี้ ทุกคนเหมือนเลอะเลกระป๋องที่เซเว่นอะ ที่มันเป็นกระป๋องแบบเนี้ยเออนั่นแหละนั่นแหละทุกคน แต่อันนี้มันแค่แบบว่าทำออกมาให้มันน่ากลัวที่จริงอะแต่ว่ามันไม่ค่อยเผ็ดเลยนะ อร่อย อร่อยค่ะ หาดูนะ นี่นะเลผีใน Shopee มีขายหรือว่าแถวบ้านใครร้านใครมีขายลองไปหาซื้อดูทุกคนอร่อย ไป อร่อย โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแค่นี้นะคะ คือตัวนี้นะคะบอกเลย เผ็ดกินเผ็ดไม่เก่งรอบที่ร้าน800ถ้ากินเผ็ดไม่เป็นไม่เก่ง อย่าหากินค่ะเผ็ดจริงๆตามที่เขาบอกว่า1 ล้านมันเผ็ดมากๆค่ะทุกคนส่วนเลผีนี้นะคะไม่เผ็ดเลยค่ะสามารถกินได้นะคะลองไปหาซื้อดูนะคะ แต่ว่าคลิปหน้า ขอไม่กินอะไรเผ็ดๆแบบนี้แล้วนะทุกคนคือน่าจะไม่ไหวจริงๆแต่ถ้าเป็นแบบพวกส้มตำอะไรเงี้ยน่าจะได้แต่อีแบบเนี้ย ไม่ไหวจริงค่ะทุกคนก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรในคลิปหน้านะคะคอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ต้องออกไปแล้วนะ บ๊ายบาย